อ้าว แม่งเมื่อกี้ยังบ่เห็นคน หันมาอีกเทื่อเต็มเลย โอ้ย นอนอย่างนี้นี่ มาแล้ว Enemy bro
Watch out! Marked a location.
แร่
Watch out!
สวย
Help!
นอกอย่างวะ มันนอกไหมอะ
Watch out! Marked a location.
มันเท่ไหมล่ะเพื่อน เพื่อนเราเท่ไหม เฮ้ย
Watch out! Thank you.
ใช่ไหม ใส่กันยับเลยวะ เฮ้ย แม่งเอ้ย ลงมาทำไมนี้
Watch out!
ว้าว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  เชียว เรียบร้อย
Watch out!
ฮึบ Hey bro, enemy enemy.
Watch out!
เนี่ยเพื่อนอีกหนึ่งอะ เมื่อกี้นะ ไปไหนแล้วมันน่า เกมวิ่งมานี่แหละ ฟันธง น่าจะถอยแล้วมั้ง เหลือตัวหนึ่งมันมาสองตัวโลกมันน่าจะวิ่งยาวเลยมั้ง เอ๊ะนี่
Watch out!
สวย
Awesome.
น่าจะอ้อมไก่น่าดูนะเนี่ย ยังไม่ได้ออกจากบูทแคมป์อยู่ เฮ้ยสโมกเต็มเลยวะ
Watch out!
มาดิน้อง กำระเบิดสิครับรออะไรล่ะ ถอยยาวเลยดิ สวย แป๊บหนึ่งเพื่อน
Help!
เฮ้ย หลังมาที่ใส่กันหน้า งงจริง สวย ตุ้ม น่าจะเลียนออก สวย ต้นไม้หนึ่ง สวยดีครับ รอยิงฟรี
Awesome.
เฮ้ย เหลือเศษอีกตัวหนึ่ง อยู่ใดวะ ตัวเดียว ชิบหาย เอ้าปลาโดนเฉย ไอ้เหี้ย
We're the best.
อะไรครับเนี่ย ปลาหมัวนะเนี่ย กินไก่ เจอกันฮะ ทุกคน